ชมวิวอีกแล้วจ้าพี่น้อง ก็บรรยากาศยามแลงจ้า พระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้มามุมทางใหม่เด้พี่น้อง มาทางใหม่ มาทางใหม่ สองตัวแล่นนำก้น ถนนรถแล่นนี่พี่น้อง มันมาทาง อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ไม่ไหวแล้วจ้า สิ 6 โมงแลงแล้วจ้าพี่น้อง เป็นอยู่ค่ะ ตะเว็นสิตกดินแล้วจ้า มาถนนมุมใหม่ มามุมใหม่พี่น้อง เถียงนากับเถียงใหม่เด้พี่น้อง มาทางใหม่ ทางเก่าหลายสิเบียดนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามแลง นี่มีต้นพร้าวเด้พี่น้อง ต้นพร้าว มีหมากด้วย ถนนรถแล่นพร้อมจ้า มื้อนี้ หน้าทาง รถดำ วิวสวยๆ ฝากพี่น้องยามแลงนะจ๊ะเนาะ บ่มีแนวสิลงให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้า มาแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาล่ะจ้ะพี่น้อง ถ่ายไว้ถ่ายไปลงเล่นไปแต่ละพี่น้อง คลายเครียดนะจ๊ะเนาะ ไปเรื่อยๆ คุณยาย กับช่องคุณยายหนูจันทร์Family จ้ะพี่น้อง ต้นยูคาก็งามงามพี่น้อง อยู่ถนน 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 งามบ่พี่น้อง ลม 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 ลมหนาวจ้ะพี่น้อง ลมหนาว ปลายต้นยูคาลม สระน้ำพร้อม สระน้ำก็มี อากาศลม ต้นยูคาแม่พี่น้องงามบ่จ้ะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว แสงอาทิตย์สอดส่องยามมื้อแลงเลยจ้ะเนาะ โอ้ พี่น้อง บ้านฝรั่งพี่น้อง บ้านฝรั่ง บ้านแฝด สามหลัง สี่หลัง บ้านทรงไทยนะพี่น้อง งามบ่จ้ะ อยู่ไกลจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ อยู่ไกลนี่จักหน่อย ต้นสนพุ่น ต้นสน ฝรั่งปลูกต้นสนจ้ะพี่น้อง งามบ่พี่น้อง คลองน้ำมาเหอะ คลองน้ำ นี่คลองน้ำพี่น้อง น้ำกำลังไหลมา ต้นพร้าว ต้นไผ่ ต้นยูคาล่ะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ คลิปก็คลิปแบบบ้านๆล่ะพี่น้อง คลิปบ้านๆ บ้านฝรั่ง ลมคักเด้พี่น้อง ลมคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลมคักแก ลมคัก พุ้นน่ะ พุ้น ลมคัก อากาศหนาวพี่น้อง เพิ่นหางหนู มาหางบ่วงหางหนูพี่น้อง ชีวิตบ้านๆเฮาเลยพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ อยู่กับท้องไร่ท้องนาคือเก่าล่ะจ้า บ่ไปไส มานาก็ได้ถ่ายแต่คลิปมาไฮ่มานาล่ะพี่น้อง พระอาทิตย์จะตกดิน ลมวอยๆ ใบยูคาปลิววอยๆอยู่ หนาวหนาวพี่น้องหนาว ดูแลสุขภาพด้วยเด้อจ้าเด้อ อากาศหนาวจ้ะ อากาศหนาว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า